สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งครับกับเกม Dark Souls 2 นะครับ ใน part นี้ผมจะนำเสนอการ Invade นะครับ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ Welcome การ Invade นั้นนะครับ เราสามารถทำได้3วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกครับเป็นการ นี่ครับเป็นการใช้ item นะครับ ใช้ item นี่ครับ Cracked Red Eye Orb ครับ คือเราจะ invade ไปที่โลกคนอื่นนะครับ ด้วยเป็น phantom สีแดงนะครับ คือ ตัวเราจะเป็นสีแดงครับ แล้วก็ใช้ไอ้นี่ครับ Cracked Blue Eye Orb นะครับ ในการไปช่วยคนที่โดน invade นะครับ คือ phantom เราจะเป็นสีน้ำเงินครับ เราจะต้องไปอยู่ใน Covenant Blue Sentinel ครับ เพื่อที่จะสามารถใช้ได้ครับ ตอนนี้ เราจะยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ไอ้ Cracked Red Eye Orb เนี่ยครับ เรา สามารถใช้ได้เลย ไอ้พวกนี้ครับ สองอันเนี้ยสามารถหา drop ได้ตาม monster ครับใน map แบบนี้ครับ ไอ้ที่เป็นอัศวินตัวใหญ่อะเป็น พวกอัศวินตัวใหญ่ครับ พวกมันจะ drop ให้มาครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งครับ คือเนี่ยครับ เป็น Covenant ที่ผมอยู่ครับ คือ เป็น Covenant Bell Keeper ครับ แล้วก็ ใส่แหวน Bell Keeper ไว้ด้วยนะครับ เมื่อนี่ครับ แล้วใครที่เข้ามาในเขตของ Bell Keeper ครับ ก็เราก็จะโดน invade เข้าไป สู้กับคนคนนั้นครับ ที่เข้ามาในอาณาเขต Bell Keeper ของเรานะครับ ได้ยินเสียงครับ เจอตัวแล้ว มาสิไอ้หนู มาสิหนูหนูมาเจอกันไหม อ้าว ชนะซะงั้น โอ้ บ๊ายบาย มีคน invade มาช่วยผมอีกคนหนึ่งครับ คือเขาอยู่ Keeper Bell Keeper เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเนี่ยครับถ้า invade สำเร็จเราก็จะได้ของ รางวัลครับเมื่อกี้ได้อะไรจำไม่ได้ลืมไปแล้วครับ ก็จะได้ของใช้ทั่วไปครับถ้าอยู่ใน Covenant Well Keeper ครับ ถ้า อยู่ Covenant พวก Sentinel Blue หรือว่าบัตร อะไรวะจำชื่อไม่ได้ครับขออภัยครับ มันจะ ได้เป็นเหมือน เก็บชัยชนะต่อครั้งเก็บชัยชนะครับคือ เก็บชัยชนะถึงจำนวนหนึ่ง แล้วแรงของ Covenant เราจะอัพนะครับซึ่งเอาไว้แลกของนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งคือเข้าไปอยู่ใน แรด Covenant นะครับแรด King Covenant แล้วไปอยู่ที่แมปนี้ครับ นี่ครับไปรออยู่ที่แมปนี้เลยครับ ถ้ามีคนเข้ามาในแมปเนี้ย ไอ้ คนนั้นอ่ะจะโดน invade มาที่โลกเราครับแล้วก็ไอ้พวกหนูอะไรเนี่ยครับมันจะไม่ตีเราไอ้พวกหนูพวกนั้นมันจะไปตีคนที่เรา invade มาครับ ซึ่งเอาไว้กวนคนเล่นครับ